Autophagy ก็จะไปทำให้เซลล์ที่อ่อนแอ ก็ทำให้เกิด cell death เพราะฉะนั้นกระบวนการ autophagy เนี่ยสรุปก็คือว่ามันก็จะทำให้เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยมีความเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ และทำให้เซลล์มะเร็งระเบิดตัวเอง นี่คือกระบวนการ autophagy นะคะ สวัสดีทุกช่องทางอดอาหารต้านมะเร็งได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราจะคุยกันหัวข้อนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะว่าในร่างกายของเรามันจะมี tumor growth factor tumor แปลว่าเนื้องอกเนาะ growth factor แปลว่าตัวที่มันจะไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งเติบโต ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า mTOR ย่อมาจาก Mammalian Target of Rapamycin นะคะ เอาง่ายๆ ให้รู้ว่ามันเป็นตัวกระตุ้นมะเร็ง มันมีที่มายังไง คือเมื่อก่อนนี่เล่าให้ฟังนะ ชื่อของมันคือ Mammalian Target of Rapamycin ไอตัวคำว่า Rapamycin เนี่ยนะคะ มันเป็นชื่อยาปฏิชีวนะที่มันสกัดได้มาจากเชื้อรา ในอดีตเขาพบว่าไอตัว rapamycin เนี่ยมันสามารถที่จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ ในแง่ของการที่เราจะเอามาใช้เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันมะเร็งเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะหลายๆยาหรือว่าหลายๆ สารอาหารหรือรวมถึงอาหารเสริม เขาก็จะแบบมีข้อมูลว่ามันไปเกี่ยวข้องกับยับยั้ง mTOR โปรตีนนะคะ mTOR ก็คือมันเป็น target organ หมายถึงว่าปกติแล้วยา rapamycin มันไปจัดการกับโปรตีนตัวเนี้ยซึ่งเป็นเป็นโปรตีนที่ทำให้แบบมะเร็งโต ซึ่งเขาก็มาตั้งชื่อมันว่าเป็น mammalian target organ พวกเราจำง่ายๆแค่ว่าตัว mTOR เนี่ยมันทำให้เกิดกลไก สาม อย่าง หนึ่ง ก็คือเซลล์มะเร็งเติบโต สอง มันทำให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้น สาม มันทำให้การนำสารอาหารเวลาที่เรากินแบบอะไรเข้าไปของดีๆเนี่ยนะมันจะพาไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งด้วย ส่วนใหญ่แล้ว mTOR โปรตีนถ้ามีมักจะเกิดผลเสียมากกว่า คือมีแนวโน้มจะทำให้เกิดมะเร็งมากกว่านะคะจากกลไกทั้งสามเรื่องที่พูดเมื่อกี้ให้ฟัง แต่ประเด็นก็คือว่าตัว mTOR เนี่ยจริงๆ ถ้าพูดถึงประโยชน์ของมันก็มีอย่างในเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อ mTOR เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่เพิ่มในเรื่องของการแบ่งเซลล์เพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นประโยชน์ในเด็กๆที่เขาต้องการการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นมันต้อง balance ทั้งบวกทั้งลบเนี่ยเล่าให้ฟังกันนะแต่พูดถึงว่าในคนทั่วๆไปที่แบบพออายุแบบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไม่ได้แบบมีความจำเป็นที่จะต้องไปแบ่งเซลล์อะไรเยอะๆซึ่งถ้าแบ่งเซลล์เยอะๆๆๆๆมันก็คือเซลล์มะเร็งอย่างที่เราเข้าใจกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาทำการศึกษากันนะคะเขาก็คือว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรไหมที่มันมีผลต่อการทำงานของตัว mTOR นะคะคือเอาง่ายๆถ้ามันมีอ่ามันก็จะไปทำให้เกิดเป็นมะเร็งนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันมายับยั้งก็แปลว่ามันก็จะยับยั้งการเกิดมะเร็งด้วยอ่าสิ่งที่จะมายับยั้งเขาเจออยู่อันหนึ่งสิ่งนั้นก็คือตัว เอ เอ็ม พี เค มันคือเอนไซม์ตัวหนึ่ง Adenosine Monophosphate Activated Protein Kinase ทีนี้ประเด็นคือเอนไซม์ตัวนี้แหละมันจะไปยับยั้ง mTOR นั่นก็แปลว่าตัวเนี้ยมันแบบทำงานได้ดี แล้วก็แบบสามารถที่จะ activate คือว่าอะไรอะ active ขึ้นมาได้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการป้องกันมะเร็งหรือไม่อยากเป็นมะเร็ง ทีนี้เราก็ดูว่าแล้วไอตัว เอ เอ็ม พี เค เนี่ยนะ นอกจากมันไปยับยั้งตัวมะเร็งแล้วนะ มันยังไปกระตุ้นกระบวนการ autophagy autophagy ก็คือมันจะก่อให้เกิดประโยชน์หลาย ๆ เรื่องนะคะที่เด่น ๆ เรื่องของการทำให้เกิด apoptosis colon ซี เอ เพราะฉะนั้นกระบวนการ autophagy ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับร่างกาย อีกอันหนึ่ง autophagy ก็จะไปทำให้เซลล์ที่อ่อนแอ ก็ทำให้เกิด cell death เพราะฉะนั้นกระบวนการ autophagy เนี่ยสรุปก็คือว่ามันก็จะทำให้เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยมีความเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ และทำให้เซลล์มะเร็งระเบิดตัวเอง นี่คือกระบวนการ autophagy นะคะ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดแค่ เอ เอ็ม พี เค ไม่ทำงานเนี่ย mTOR ก็เกิดแล้วค่ะนะคะ mTOR คือเป็นโปรตีนที่กระตุ้นมะเร็งนะ ถ้ามันแบบทำงานเยอะ หมายถึงในวัยที่อายุมากนะคะ แต่ในวัยเด็กๆเขายังเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีการฟันธงเลยว่า ดีไม่ดีดีไม่ดี อันนี้ต้องไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ มันแล้วแต่ช่วงอายุ แล้วแต่สถานการณ์เหตุการณ์กับใครบ้างอ่ะทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้ว เอ เอ็ม พี เค มันเป็นเอนไซม์ที่แบบโคตรดีเลยอะแล้วมันมีอยู่ในร่างกายเราสำคัญก็คือถ้าเราต้องการความอ่อนเยาว์หรือป้องกันมะเร็งไปเลย แสดงว่าเราก็ต้องทำให้ เอ เอ็ม พี เค enzyme มัน active สิ่งที่มันจะมากระตุ้น เอ เอ็ม พี เค ได้นะคะ ก็คืออันแรกเลยมันจะมี sirtuin one แล้วก็ sirtuin one เนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว ประโยชน์ของ sirtuin one เวลาที่มันถูกกระตุ้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งคือมันจะไปกระตุ้น FOXO gene ซึ่ง FOXO gene เนี่ยนะมันก็จะไปทำให้เกิด longevity ก็คือยีนที่อายุยืนนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ที่แบบตัวเราอะมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไงอ่ะอีกอันหนึ่ง FOXO อันเนี้ยมันจะไปยับยั้งเขาเรียก pro aging ยับยั้งยีนเร่งแก่ เราก็จะแบบมีความเป็นหนุ่มเป็นสาว และอายุยืนยาวขึ้น แล้วอะไรกระตุ้น sirtuin บ้าง อันหนึ่งคือ caloric restriction หรือเราย่อว่า ซี แอล ก็คือการจำกัดการกินอาหารค่ะ หมายความว่าถ้าเรากินอาหารปกติอิ่มคือ ร้อยอ่ะเวลากินอ่ะกินสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนั้นทั้งนี้อย่าเป็นคนสุดโต่งนะ แบบว่างั้นไม่กินเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่กินน้อยหมายถึงว่าแคลอรี่น้อยลงแต่ห้ามขาดสารอาหาร สารอาหารต้องถึงเขามีคำว่า clean diet กินอดอาหารโดยสารอาหารเพียงพอ สมมติว่าเราทำ IF เราทำ สี่ สี่ สิบสอง ก็คือกินวันหนึ่ง สามมื้อ แล้วก็ fasting เนี่ยในทางปฏิบัตินะคะ กลไกพวกนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำ IF สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงนะคะ มันถึงจะกระตุ้นกระบวนการ autophagy ได้ แล้วก็กิน low carb good fat แล้วก็ให้เป็น carb ที่มันเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติ และกินโปรตีนให้ถึงด้วยโอเคไหมแล้วมีอีกอันหนึ่งคุณสมบัติในการมากระตุ้น sirtuin gene เหมือนกันกับในเรื่องของการทำ caloric restriction เลย นั่นก็คือตัว resveratrol จะเป็นตัวที่มากระตุ้น sirtuin วันนะ เพราะฉะนั้นในคนที่แบบทานอาหารที่มีกลุ่มพวก phytonutrient ที่เป็น resveratrol ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันมะเร็ง มีอยู่ในบลูเบอร์รี่มีอยู่ในเปลือกองุ่นแดง พวกนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันเรื่องของมะเร็ง คือมันไปกระตุ้น sirtuin เขาเรียกว่าเป็น caloric restriction mimetic หมายความว่าตัว resveratrol เนี่ยมันออก action เลียนแบบการทำ caloric restriction เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้เป็น supplement นะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์มันก็จะเริ่มที่วันละ ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมด้วยซ้ำนี่คือประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้น โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะคะ กับหมอศรินเวลาสองทุ่มแบบนี้ทุกช่องทางนะคะ